บริเวณนี้แยกข้าวสาร อำเภอเถินจังหวัดลำปางโน่นน้ำวังมาทางเพครับพี่น้องจ๋านี่ โอ้ ตังปูนก็สำนักครับพี่น้อง ปอท ทางอันทางเลี้ยวไปซ้ายพวกเข้าบ้านผม ให้น้ำเข้าโต๊ะเข้าบ้านไปแล้วครับพี่น้องจ๋าของผมเหรอตอนนี้มิดหัวจ้าจ้าอาจจะโอเคผู้ประสบภัยได้นะได้ข้าวหรือยัง ค่ะ
ยังไม่ได้กินเลยค่ะ
หรอผมยังไม่ได้เหมือนกันนะเนี่ย
แล้วเหรอ
มันจะไปหาข้าวกินละ
เอามาดูที่มีไหมล่ะมาบอกด้วยนะ
ไปดูข้าวด้วยนะ
จ้า
โอเคโอ้โหผู้ประสบภัยเป็นยังไงบ้าง ไปดูผู้ประสบภัยภัยก่อนนะ
ค่ะ
เอออันนี้เจ้าของซูชิครับเจ้าของร้านกิจการซูชิอ่ะนี่ไก่แจ็คเก็ตไก่ด้วยนี่
ไก่เกาหลี
เดี๋ยว ไม่ได้ไปขายแล้ววันเนี้ย
วันนี้ไม่ได้ไปขายค่ะน้ำท่วมค่ะไปไม่ได้
กาดนัดยางก่อนแจ้งลูกค้าไว้ด้วยนะครับตอนนี้ยังไปบ่ได้เจ้าแม่กาติดน้ำ
ไปดูข้าวยังไงก็ติดต่อมาด้วยนะคะ
ติดน้ำยังดีนะดีกว่าติดผู้ชาย จ้า จัดไป เด้อโอ้โห ไปเสาะข้าวกินร้านลุงเล็กตอนแรกขึ้นกว่านี้นะครับเนี่ยตอนนี้เบาไปหน่อยละ เบาหรือเปล่าที่เดิมครับยังอยู่ที่เดิม นี่ส่วนร้านผมเหรอโน่นรถจอดเรียงเบอร์ฮั่น <laughs> ไม่หลวงเปิ้นเอาอย่างแมคโครมาจกงั้นเหมือนนักเลยนี่ก่อนนะ ลุงเล็กบอกเมื่อไหร่จะเปิดร้านจะอยากไปร้องเพลง <laughs> หยุดก่อนครับลุงเล็กช่วงนี้ พอแล้วแล้วไอ้อย่างงานไอ้อย่าง ไอ้อย่าง ตานก๋วยสลากถ้าจะยั้งก่อนอะพอแล้วอะพอสีท่าปีหน้าค่อยว่ากันใหม่ อ๋อตุนไข่เลยนะตุนไข่เลยนะ <laughs> กินไข่อย่างเดียวเลยเหรอโอ้ กองอำนวยการกองกันเบอร์แท้ <laughs> ขี้เกียจออกเลยเหรออยู่ตรงนี้ขี้เกียจออกเลยใช่ไหม <laughs> ไม่ไหวนะครับโอเค โอ้เขามีแต่ขนข้าวขนปลาอันนี้ขนอิฐขนปูนอะไรเนี่ย ลุงเล็ก <laughs> เดี๋ยว ตามนั้นจากผมวิเกเสือน้อยรายงานจากบ้านหนองบัวอำเภอเถินจังหวัดลำปาง